แม่ให้นมอยากให้นมแม่ไหลดีไหลสะดวกช่วยเพิ่มนมแม่ได้ด้วยทำแบบนี้ค่ะแม่อาบน้ำอุ่น จิบน้ำอุ่น ประคบอุ่น โดยใช้เจลประคบร้อนเย็น 3M Next Care Cold Hot Pack ประคบอุ่นที่เต้านม เว้นตรงบริเวณหัวนมและลานนม ใช้เวลาประคบเต้าประมาณ 3-5 นาที นวดคลึงเต้าอย่างนุ่มนวลก่อนเอาลูกเข้าเต้าหรือปั๊มนม จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย กระตุ้นฮอร์โมนออกซิโตซินทำให้น้ำนมแม่ไหลออกมาจากเต้าได้สะดวกไหลคล่องมากขึ้น และมีส่วนช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมแม่ได้ด้วยค่ะ แม่หลังคลอดเต้านมคัดตึงดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะ หลังคลอดเต้านมคัดตึงมักพบ 3-5 วันหลังคลอดด้วยฮอร์โมนนมแม่ที่เพิ่มสูงขึ้นหลังคลอด ร่วมกับเลือดและน้ำเหลืองไหลเวียนมาเลี้ยงที่เต้านมมากขึ้น มีการค้างของน้ำนมไว้ในเต้าทำให้มีอาการเต้านมอุ่นบวมตึง ร้อน ปวด และอาจมีไข้ต่ำๆได้ ดูแลตัวเองดังนี้ ลดปวด โดยใช้เจลประคบร้อนเย็น 3M Next Care Cold Hot Pack ประคบเย็นที่เต้านมเลี่ยงบริเวณหัวนมและลานนมนะคะ ร่วมกับกินยาพาราเพื่อลดปวด สลับกับการใช้ Cold Hot Pack ประคบอุ่น และนวดทั่วๆเต้านมอย่างนุ่มนวล จากนั้นให้ลูกดูดเต้า หรือใช้มือบีบ ปั๊มน้ำนมออกก็จะช่วยระบายนมและลดอาการคัดตึงเต้าค่ะ